สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานเอจีบวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะเอาละค่ะวันนี้นะคะมาค่ะทุกคนค่ะ เกิดอะไรขึ้นจะเกิดอะไรกับคนที่เกิดลัคนาราศีพฤษภนะคะเมื่อดาวเกตย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎนั่นเองนะคะเป็นดาวราศีดาวเกตย้ายเข้าสู่ธาตุน้ำราศีกรกฎจนถึงวันที่ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามพฤษภาจนถึงวันที่สิบเก้ากรกฎาคมนั่นเองนะคะและนี่คือสัญลักษณ์ของคนที่เกิดราศีพฤษภนั่นเองนะคะเข้าภพนะคะเกตย้ายเข้ากรกฎนะคะโคจรเข้าภพสหัชชะสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีพฤษภ อยู่กับคนอ่ะอยู่ง่ายแต่เดาใจคนยากทำบุญบ่อยๆนะคะทำบุญบ่อยๆเลยช่วงนี้นะคะทำบุญบ่อยๆนะคะระวังโรคภัยไข้เจ็บด้วยนะคะคุณจะได้มีโอกาสไปร่วมพิธีกรรมต่างๆแปลกๆพิธีกรรมแปลกๆนะคะสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีพฤษภนะคะปล่อยวางนะคะไม่ต้องไปยึดติดกับใครเสริมดวงอยู่ใกล้ๆคนที่ดีต่อใจเสริมดวงด้วยการอยู่ใกล้ๆคนที่ดีต่อใจเท่านั้นนะคะทุกคนค่ะสำหรับคน อ่า คนที่เกิดลัคนาราศีพฤษภนั่นเองนะคะสวดมนต์ไหว้พระนะคะแล้วจะปลอดภัยทุกเรื่องราวนั่นเองนะคะสวดมนต์ไหว้พระทำบุญ ทำบุญลงศพ นะคะจะปลอดภัยสวดมนต์ไหว้พระทำบุญลงศพแล้วจะปลอดภัยสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีพฤษภจะเกิดอะไรขึ้นกับคนเราชาวลัคนาลัคนาราศีพฤษภกันคะมาดูกันเลยค่ะจะเกิดอะไรขึ้นคะนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณจะมีโชคลาภนะสิคะนี่คือโชคลาภสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีพฤษภมีโชคลาภทำบุญกับโลงศพนะคะไปถวายบุญโลงศพถวายผ้าขาวที่มูลนิธิปอเต็กตึงหรือว่ามูลนิธิร่วมกตัญญูก็ได้นะคะถวายถวายตรงนี้แหละค่ะมันจะช่วยให้เราเปิดนะคะเปิดแล้วก็ต้องเดินทางด้วยนะคะสำหรับคนที่เกิด เดินทางแล้วก็อย่าลืมกรวดน้ำอุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะแล้วนะคะยศถาบรรดาศักดิ์ลาภยศอะไรก็จะกลับมาหาคุณอีกครั้งระวังเรื่องกระเป๋านะคะคุณจะได้ไปทำพิธีกรรมแปลกๆพิธีกรรมนั้นจะได้นำเงินโชคลาภมาสู่คุณสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีพฤษภหรือราศีพฤษภช่วงเวลานี้นะคะเราเข้าใกล้ใครเราดูเหมือนจะสนิทใจกับเขาแต่เขาไม่ได้สนิทเขาไม่ได้ให้ใจเราเลยเพราะฉะนั้น อยู่กับตัวเองก็ได้ค่ะนะคะ อยู่กับครอบครัวเราก็ได้ และเดินทาง เดินทางจะนำพาให้คุณได้ทำพิธีกรรมต่างๆ พิธีกรรมแปลกๆ แล้วพิธีกรรมนั้นจะนำพาโชคลาภเงินทองมาสู่คุณ อย่าลืมไปทำบุญนะคะ ทำบุญลงศพถวายผ้าดิบนะคะ แล้วก็ถวายข้าวสารที่มูลนิธิโปเต็กตึงหรือมูลนิธิร่วมกตัญญูก็ได้นั่นเองสำหรับคนที่ เอ่อเกิดลัคนาราศีพฤษภหรือราศีพฤษภนั่นเองนะคะ แล้วก็สวดมนต์ไหว้พระแผ่บุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรเยอะๆ นั่นเองไม่ว่าเจ้ากรรมนายเวรจะเป็นรูปแบบใดก็ตามต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ นับแต่นี้คุณเป็นคนรักความยุติธรรมนะคะสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีพฤษภนะคะ คุณจะโดนปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่าง ความยุติธรรมมาถึงคุณแล้วค่ะ เจ้าที่เจ้าทางถ้าคุณอยากได้ความยุติธรรมนะคะ ไม่ต้องไปไหนไกลค่ะ อยู่แบบอยู่ที่บ้านคุณนั่นแหละค่ะ ขอจากเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเรือนของคุณนั่นแหละค่ะ แต่ถ้าคุณไปสอบหรือว่าคุณต้องคดีความหรืออะไรก็ตามนะคะ ความสุขจะกลับมาหาคุณอีกครั้งนั่นเองนะคะสำหรับคนเกิดลัคนาราศีพฤษภค่ะ ต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะ คนอื่น คนอื่นไม่ไว้ใจคุณแต่คุณใช้ไว้ใจตัวเองแต่คุณศรัทธาตัวเองก็อย่างนี้แหละค่ะ นี่คือภพสหัชชะ สหัชชะคือการงานเพื่อนร่วมงานหรืออะไรต่างๆ ไม่เข้าใจเรา หรือว่าเราดีกับเขาแต่เขาไม่ดีกับเรา เขาไม่เห็นคุณค่าในตัวเรา ก็ปล่อยเขาไปหมั่นสร้างบุญสร้างทานไปคนเดียวก็ได้นะคะ แล้วคุณจะได้โลกใบใหม่นี่คือความสุขเหลือความสุขล้นที่เขาไม่ไม่จริงใจกับคุณไม่ให้ใจกับคุณเพราะเขาอาจจะเห็นเราเด่นเกินกว่าเขาบางทีนะคะมิตรที่แท้จริงบางทีเขาก็อาจจะอิจฉาคุณก็ได้นั่นเองนะคะ แล้วนับจากนี้นี่คือ The World ความสำเร็จความสุขของคุณจะกลับมาอีกครั้ง ความสุขครั้งนี้สร้างได้ด้วยตัวคุณเองนั่นเองนะคะสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีพฤษภหรือลัคหรือราศีพฤษภแล้วยังไงต่อคะ ทุกคนโอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนับจากนี้คุณจะมีแต่สิ่งดีๆ โลกใบใหม่ของคุณได้เปิดแล้วนะคะ มันเปิดตั้งแต่นะคะ มันเปิดตั้งแต่อ่าลัคนาราศีมันเปิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนแล้วล่ะค่ะ แล้วมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ปีนี้เป็นปีของคุณเป็นปี number one อะไรที่คุณไม่เคยเจอคุณก็จะได้เจออะไรที่คุณไม่เคยมีโชค คุณก็จะมีโชคลาภเข้ามาแบบฟลุกๆแบบไม่ทันตัวตั้งตัวเรื่องการงานเหมือนกัน แต่มันจะเกิดแต่สิ่งดีๆสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีพฤษภหรือคนที่เกิดราศีพฤษภนั่นเองนะคะ จะมีแต่สิ่งที่ดีนะคะ คุณต้องเคลื่อนย้ายตัวเอง มูฟตัวเองอยู่ตลอดเวลา อย่าอยู่กับที่นั่นเองนะคะสำหรับพฤษภค่ะต่อค่ะ การงานรู้หน้าไม่รู้ใจ อย่าหวังพึ่งใครนะคะ งานไหนก็ตามนะคะ เมื่อให้คนมาช่วยแล้ว จะต้องตรวจสอบให้อย่างละเอียดถี่ถ้วน และระวังทั้งข้างหน้าและข้างหลังนะคะ เพราะว่าเรารู้หน้าไม่รู้ใจ บางคนเข้ามาหาเราเพื่อจะหวังผลประโยชน์จากเราก็ได้นั่นเองนะคะ สำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีพฤษภหรือราศีพฤษภเรื่องการงานให้ระวังคนรอบข้างให้ดี มิตรแท้นะคะ หรือมิตรเทียม หรือมิตรจี้เราก็ไม่รู้นั่นเองนะคะ สำหรับคนที่เกิดพฤษภค่ะ แล้วยังไงต่อคะ Temperance คุณจะได้โยกย้ายงาน คุณจะได้เปลี่ยนงานก็ได้นะคะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณนี่แหละลูกรักจักรวาลที่แท้จริง ลูกรักจักรวาล number one สำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีพฤษภนั่นเองนี่ค่ะ นี่คือเจ็ดถ้วย คุณปรารถนาสิ่งใดเล่า สิ่งนั้นจะเป็นของคุณอย่างอัตโนมัติ สวดมนต์ไหว้พระทำบุญนะคะ แล้วชีวิตคุณจะปลอดภัยนะคะ ไม่มีอุปสรรคท่องคาถาชนะมารไว้ แล้วมารจะไม่กล้าเข้ามาหาคุณนั่นเองนะคะ สำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีพฤษภค่ะ ไม่ต้องลัง ไม่ต้องลังเล ไม่ต้องสงสัย สิ่งที่คุณทำณตอนนี้หรือเวลานี้นะคะ ให้คุณเชื่อมั่นในตัวเอง อย่าปิดกั้นนะคะ ความสามารถของตัวเองจงนำความสามารถของตัวเองที่ตัวคุณมีอยู่นั่นแหละ ถ้าคุณไม่รู้จะไปปรึกษาใครให้จับที่หน้าอกตัวเอง แล้วก็เขียนในกระดาษก็ได้นะคะ หลายๆรอบ แล้วคุณจะได้คำตอบที่ดีที่สุด เป็นคำตอบที่มันจะนำพาให้คุณได้เจอแต่ความสุข คุณจ้องมีความเชื่อมั่นในตัวเอง นั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่บางเรื่องบางราวนะคะ ในเรื่องกฎหมายนะคะ ในเรื่องคดีความ คุณอาจจะไม่มีความมั่นใจว่าชนะหรือไม่ชนะ แต่ให้คุณเชื่อได้เลยว่าอีกไม่นานนะคะ คุณนั่นแหละเป็นคนที่สร้างความมั่นใจให้ตัวเอง ถ้าคุณบอกว่าคุณชนะ คุณก็ชนะ ถ้าคุณบอกว่าคุณไม่แน่ใจก็คือไม่แน่ใจ คุณก็โยนความสุขไปให้คนอื่นเท่านั้นค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 อย่าเฝ้ามองแต่ความสุขของคนอื่น ที่จริงตัวคน อย่าเฝ้ามองแต่ความสุขของคนอื่น เพราะเวลานี้มันถึงเวลาที่คุณจะได้รับความสุข ความสุขที่เป็นของคุณ ความสุขด้านการเงินที่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มามอบให้คุณถึงหน้าบ้าน นั่นเองนะคะ นี่คือ นี่คือเจ็ดเหรียญนั่นเองนะคะ ความสุขอย่าเฝ้ามองนะคะ จงเก็บเกี่ยวความสุข จงเก็บเกี่ยวเงิน เงินมาถึงหน้าบ้านคุณ เพราะฉะนั้นคุณรีบไปรับเงินได้เลยค่ะนะคะ โลกใบใหม่ การเงินของคุณจะมาจากนะคะ โลกนะคะ โลกออนไลน์ หรือโลกสื่อสาร หรือคุณจะได้เดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศก็ได้นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนับจากนี้จงนำทักษะนะคะจงนำทักษะฝีมือที่คุณมีนำออกมาทำให้ก่อเกิดเป็นรายได้นั่นเองนะคะคุณมีความสามารถคุณมีทักษะที่หลากหลายทักษะที่คุณทำอยู่นั่นแหละค่ะจะนำพาให้ชีวิตและครอบครัวของคุณนะคะคุณจะได้ย้ายงาน คุณจะได้เปลี่ยนงานค่ะนะคะแล้วการงานการเงินของคุณจะประสบความสำเร็จคุณที่มีความมุ่งมั่นและพัฒนานั่นเองนะคะสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีพฤษภตก ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่คืออะไรคะนี่คือ The Emperor ยังไงคุณก็ได้เดินทางคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงได้เดินทางไปต่างประเทศนะคะได้เดินทางไปต่างประเทศหรือคุณมีปัญหากับเจ้านายหรือว่านะคะลูกน้องคุณสร้างปัญหาให้หรืออะไรก็ตามแต่นับจากนี้คุณจะปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่าง The Emperor คุณเป็นลูกน้องใครไม่ได้หรอกค่ะเพราะตอนนี้วาสนาบารมีของคุณบางคนนะคะเป็นเจ้านายคนอยู่แล้วนั่นเองหรือว่าเป็นหัวหน้านับจากนี้โอกาสใหม่ๆสิ่งใหม่ๆคุณจะได้เดินทางไปดูงานศึกษางานจากต่างประเทศแน่นอนค่ะต่อค่ะ The Moon นะคะคุณไม่ต้องอ่อมไม่ต้องโยมไม่ต้องเป็นกังวลนะคะมีสว่าง The Moon มีข้างขึ้นก็ต้องมีข้างแรมเพราะฉะนั้นถึงเวลาข้างแรมนะคะถึงเวลานะคะข้างเห็นไหมคะ The Moon นะคะมีทางขึ้นก็มีทางลงนะคะ ชีวิตของคุณ จงเติมเต็มความสุขแสงสว่างแม้ในยามค่ำคืนแม้จะเป็นคืนที่เดือนดับก็ตามแต่คุณก็ยังมีนางฟ้าสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณอยู่นั่นเองนะคะ The Moon นะคะ The Moon ครั้งนี้คือ The Moon แห่งแสงสว่างมามอบโอกาสให้คุณนั่นเองนะคะ The Moon จักรวาลมอบให้คุณไม่ต้องอ่อมไม่ต้องยมนะคะสำหรับคนที่เกิดพฤษภหรือราศีพฤษภนับจากนี้ห้าสิบแปดวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณอีกค่ะสำหรับลัค ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณจงเชื่อมั่นในตัวเองนะคะศักยภาพคุณมีเหลือเหลือคุณมีเหลือล้นถ้าเมื่อไหร่คุณสร้างความเชื่อมั่นให้ตัวเองเมื่อนั้นโอกาสความสำเร็จจะเข้ามาหาคุณคุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วแค่คุณมีความลังเลความขาดความเชื่อมั่นไม่ต้องไปถามใครคนที่ให้คำตอบที่ดีที่สุดเกี่ยวกับเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างคือตัวของคุณเองนั่นเองเพราะตอนที่คุณเกิดมาคุณก็เกิดมาคนเดียวไม่มีใครเกิดมาพร้อมคุณจริงไหมคะคุณเกิดมาจากท้องแม่นอกจากคุณจะเป็นฝาแฝดเท่านั้นจริงไหมคะแม้แต่ฝาแฝดเขายังออกคนละเวลาคนละวินาทีเลยเพราะฉะนั้นเวลาคุณ เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่คุณก็เกิดมาแค่คนเดียวแม้จะเป็นฝาแฝดก็ห่างกันเป็นวินาทีนั่นเองค่ะต่อค่ะ อาเมนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอยู่กับปัจจุบันศึกษาหาความรู้ทำให้ตัวเองเป็นผู้เชี่ยวชาญทำให้ตัวเองไม่ทำให้คนอื่นไม่สามารถนะคะมาทำร้ายคุณได้สามารถคุณสามารถสร้างเป็นเกราะป้องกันตัวของคุณได้และที่สำคัญทำบุญเยอะๆนั่งสมาธิอยู่ที่บ้านก็ได้นั่นเองนะคะสำหรับคนที่เกิดพฤษภนะคะพฤษภนะนะคะถ้าคุณไม่ได้ออกไปไหนออกไปหน้าบ้านรดน้ำต้นไม้เปลี่ยนฮวงจุ้ยตัวเองแบบนี้ค่ะเพราะการเดินทางเล็กๆน้อยๆแต่คุณจะได้เดินทางค่ะเดินทางไปศึกษาหาความรู้ไปเปิดโลกใบใหม่เพื่อจะนำเงินทองเข้ามาสู่ครอบครัวของคุณนั่นเองสำหรับคนที่เกิดพฤษภแต่ถ้าใครไม่ได้ทำงานหรือได้เดินไม่ได้เดินทางไปต่างประเทศนะคะคุณจะศึกษาตำราเกี่ยวกับโลกออนไลน์นี้แหละค่ะแล้วจะนำเงินนำทองมาสู่คุณนั่นเองค่ะต่อค่ะ The Death มันจบแล้วค่ะนะคะปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างผู้นะคะผู้ผู้กุมชะตาของคุณผู้กุมวิญญาณของคุณมาส่งคุณแล้วนี่คือเจ้าเกณฑ์ชะตาสิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเห็นไหมคะ The Temperance แล้วก็ The Death นะคะการงานมีการเปลี่ยนแปลงการเงินมีการผันผวนผันผวนในทางที่ดีคุณจะมีโชคมีลาภเข้ามานั่นเองนะคะธุรกิจการงานของคุณจะมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะแล้วไงต่อคะสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีพฤษภค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณถ้าคุณเป็นลูกน้องคนอยู่นะเราเชื่อว่า คุณกำลังตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างและคุณได้คำตอบจากนะคะไพ่นี้แหละค่ะบางคนที่เกิดลัคนาราศีพฤษภคุณจะได้ออกจากงานนะคะแล้วคุณก็จะได้รับอิสระนะคะแล้วคุณออกจากงานในครั้งนี้คุณมีงานสำรองคุณมีงานสำรองไว้อยู่แล้วเพราะว่าคุณเป็น The Emperor คุณอาจจะได้งานใหม่แล้วงานใหม่ให้อิสรภาพกับตัวคุณมากยิ่งขึ้นเพราะว่ามันขึ้น The Death แล้วก็มันขึ้น The Fool หมายความว่าคุณได้รับอิสรภาพในเรื่องในเรื่องการงานในเรื่องการเงินมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายในเรื่องการงานและการเงินคุณไม่ต้องเป็นกังวลค่ะชีวิตคุณมีแต่สิ่งดีเข้ามาต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณไม่ต้องกังวลเรื่องเงินของคุณนะคะเรื่องรายรับรายจ่ายของคุณไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะสถานะเจ้าของกิจการหรือสถานะเป็นลูกน้องอะไรก็ตามแต่เรื่องรายรับรายจ่ายคุณ balance เรื่องรายรับรายจ่ายได้แล้วมีโชคเข้ามาด้วยนะคะมีโชคตลอดทั้งปีสำหรับคนที่เกิดนะคะลัคนาราศีพฤษภเพราะดวงชะตาของของคุณเป็น number one ของปีหกแปดนั่นเองคุณจะกลัวอะไรเล่าต่อค่ะ คุณจะได้เจองานนะคะ เจองานที่ท้าทาย เจองานที่เหมาะสมกับคุณนั่นเอง เป็นงานใหม่ๆ เป็นโอกาสใหม่ๆนะคะ เป็นงานใหม่ๆ เป็นโอกาสใหม่ๆ ที่ใครก็ไม่ บางคนไม่กล้าสามารถนะคะ ไม่ ไม่ ไม่กล้าที่จะทำงานใหม่ๆนะคะ ไม่กล้าลองงานใหม่ๆ แต่คุณเป็นคนที่กล้าลองงานใหม่ๆ งานอะไรที่มันทำให้คุณมีความสุข งานท้าทายงานนั้นจำไว้นะคะ มันจะนำพาให้คุณและครอบครัวของคุณมีแต่ความสุขนะคะ เป็นผู้ยิ่งใหญ่ในอนาคต อย่ามองแค่ สาม เดือน สี่ เดือน แต่คุณต้องมองเป็นเวอร์ชั่น หนึ่ง ปี สอง ปี สาม ปีแบบนี้นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ความขาดแคลนนะคะ ความขาดแคลน ตอนนี้คุณกำลังจะได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนค่ะนะคะ อย่าเฝ้ารอ อย่าเฝ้ารอโอกาส เงินมาหาถึงหน้าบ้านแล้วคุณจะขาดแคลนได้ไงคะนะคะ มีคนมาหยิบยื่นโอกาสให้คุณ คุณจะได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนแน่นอนค่ะ สำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีพฤษภคุณมีโชคเข้าตลอดทั้งปี คุณจะกลัวอะไรเล่า คุณมีความสามารถ คุณมีศักยภาพ คุณมีเอกลักษณ์เป็นโดดเด่น และคุณเป็นคนที่นะคะ สร้าง value สร้างราคาตัวตนให้ตัวคุณเป็นตัวที่มีค่า มีมูลค่าด้วยตัวคุณเอง ด้วยความสามารถของคุณเอง นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 เราบอกแล้วไงว่าเมื่อคุณอ่อมคุณยมเรื่องการไม่มีเงินหรืออะไร นะคะ มันจะผ่านพ้นไป นี่คืออะไรคะ นี่คือนะคะ เก้าเหรียญ ความสุขครั้งใหม่จะเข้ามาหาคุณ การเงินจะเข้ามายิ่งกว่าเดิม การขาดแคลนไม่มีค่ะ คุณจะมีอาณาจักรเป็นของคุณช่วงระยะเวลาหนึ่ง คุณอาจจะเคยผ่านวิกฤตเรื่องความขาดแคลนมาแล้ว นั่นเองนะคะ แต่นี้โลกใบใหม่ของคุณ เก้าเหรียญ คุณจะได้มาจากการนะคะ เป็นค่า ค่าคอมมิชชั่น ค่านายหน้า ขายที่ขายบ้านขายอสังหาริมทรัพย์พวกนี้ค่ะ นี่แหละค่ะ สิ่งที่คุณจะได้ต่อค่ะ พัฒนาตัวเอง คุณได้เดินออกมา The Fool คุณได้เดินออกมาแล้วก็พัฒนาตัวเองเรียบร้อยแล้ว เนี่ยค่ะ ความสุขของคนที่เกิดลัคนาราศีพฤษภ ฝันร้ายของคุณ คุณได้ออกมาจากจุด จุดที่มันทำจุด จุดความขาดแคลน คุณได้เดินออกมาแล้ว แล้วการเงินกำลังจะส่งผลให้คุณเป็นมหาเศรษฐีอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง และอย่าลืมพัฒนาตัวเองนะคะ สำหรับคนที่เกิดราศีพฤษภหรือลัคนาราศีพฤษภนั่นเองนะคะ พัฒนาตัวเองแล้วนะคะ ออกไปสู่โลกใบใหม่ ออกไปสู่สิ่งใหม่ๆ คุณจะได้ทำ relationship แต่ถ้าคุณอยู่ในบ้าน คุณจะไม่ได้ทำ relationship กับใคร นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ รวย รวย รวยเรือๆ รวยล้นๆ รวยฉ่ำๆ ไม่มีอะไรดีเท่ากับลัคนาราศีพฤษภอีกแล้ว ความมุ่งมั่น ความทะเยอทะยาน ความขาดแคลนของคุณ คุณไม่ต้องกังวลนับจากนี้ ชีวิตของคุณจะมีแต่ความสุขเข้ามา ไม่ว่าคุณเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามแต่ชีวิตของคุณ อย่าลืมไปไหว้พระแม่ธรณีนะคะสำหรับคนที่ยังไม่ไปไหว้พระราศีพฤษภยังไม่ไปไหว้พระแม่ธรณีนะคะ คุณจะได้รับโอกาสดีๆ คุณจะมีโชคลาภจากพระแม่ธรณี นั่นเองนี่คือ ดี เอ็ม พี ถ้าคุณนะคะเป็นเจ้าของกิจการอยู่แล้ว นับจากนี้ธุรกิจการงานของคุณจะประสบความสำเร็จลูกคุณหรือว่าสามีคุณจะนำพาโอกาสถ้าคุณเป็นผู้ชายนะ นี่คือ King ถือถ้วยนะคะ King of Cup คุณคุณจะนำพาองค์กรไปสู่ความมั่งคั่งและยั่งยืนนั่นเองนะคะ โอกาสใหม่ๆ คุณจะได้เจอสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ สิ่งใหม่ๆ คุณไปเจอพิธีกรรมต่างๆ พิธีกรรมแปลกๆ หรืออะไรก็ตามเดี๋ยวแล้วยิ่งถ้าคุณไปทำบุญให้กับคนนะคะ ที่เขาเป็นศพไร้ญาติอะค่ะ นี่แหละค่ะ เหมือนต่อชะตาชีวิตคุณ ชีวิตคุณจะไม่มีทางทางทางอับจนอีกต่อไปสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีพฤษภชีวิตของคุณเป็นดั่งมหาราชา ชีวิตของคุณเป็นดั่งมหาราชินี ลูกของคุณไม่มีสถานะขาดแคลนกับคุณณปี สองห้าหกแปด นี้สำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีพฤษภหรือลัคหรือราศีพฤษภนั่นเองต่อค่ะ คุณจะเห็นช่องทางใหม่ๆนะคะ ช่องทางทางด้านการเงินใหม่ๆนะคะ โลกใบใหม่ของคุณไม่ว่าจะเป็นกลางวันกลางคืนก็ตาม เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลใจให้คุณได้มาเจอคลิปนี้ เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการบอกว่าตอนแรกเราจะปิดจ็อบแล้ว แล้วทีนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าให้เปิดอีกใบหนึ่ง แล้วคุณจะเห็นช่องทางโลกใบใหม่ของคุณ ไม่ว่าจะทำงานตอนไหนนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์พร้อมจะส่งงานและเงินมาให้คุณ งานนี้เป็นงานที่คุณทำแล้วมีความสุขโปรเจกต์อะไรที่คุณทำวางแผนไว้นะคะ คุณจะออกจากงาน คุณก็ได้ออกจากงาน แต่คุณมีศักยภาพอยู่แล้ว นั่นเองนะคะ ชีวิตความเฟื่องฟูกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีพฤษภหรือราศีพฤษภนั่นเองค่ะ วันนี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ